สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนิกกี้จะมาเล่านิทานให้ฟัง เรื่องเจ้าชายกับดาบอัศวินปราบมังกร มาฟังกันเลยค่ะ ณ เมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองคาตาลัน มีเจ้าเมืองชื่อว่าโทเคน และพระมเหสีชื่อว่าเจเนสซี มีธิดาแสนสวยชื่อว่าเบลล่า เมืองแห่งนี้มีความสงบสุขร่มเย็น ต่อมาได้มีพ่อมดจอมชั่วร้าย หมายจะยึดเอาเมืองแห่งนี้ และจะชิงเจ้าหญิงแสนสวยไปเป็นทาสรับใช้ พ่อมดจึงได้สั่งให้มังกรเข้าโจมตีเมืองแห่งนี้ และจับเจ้าหญิงไปขังในเมืองแห่งเวทมนต์ของพ่อมด เจ้าเมืองได้ส่งเหล่าอัศวินออกไปช่วยเหลือเจ้าหญิงหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถช่วยเจ้าหญิงได้ เหล่าอัศวินที่ไปต่อสู้ต้องล้มตายและบาดเจ็บจำนวนมาก จนไม่มีอัศวินกล้าไปต่อสู้กับมังกรและพ่อมดจอมชั่วร้ายเลย เจ้าเมืองจึงได้ป่าวประกาศไปยังเมืองต่างๆให้รู้โดยทั่วกันว่า หากใครสามารถช่วยเจ้าหญิงได้จะได้เป็นเขยของเจ้าเมือง และได้สมบัติครึ่งหนึ่งของเมืองแห่งนี้ อัศวินต่างเมืองหรือชายหนุ่มวัยฉกรรจ์ต่างอาสาออกไปต่อสู้ แต่ทุกคนก็ไม่สามารถสู้กับมังกรได้ เมื่อเจ้าชายอาเธอร์แห่งเมืองเวโรนาได้ยินข่าวเกี่ยวกับมังกรที่คุกคามเมืองคาตาลัน ชื่อเสียงของมังกรเลื่องลือว่าโหดร้ายมีขนาดใหญ่และทรงพลัง ไม่มีใครสามารถเอาชนะมันได้ เจ้าชายอาเธอร์รู้ว่านี่คือการผจญภัยที่เขารอคอย เขารวบรวมความกล้าหาญและออกเดินทาง เพื่อจะไปช่วยเจ้าหญิงและสังหารมังกร เจ้าชายเดินทางใช้เวลาหลายวันหลายคืน เขาเผชิญกับความท้าทายมากมายระหว่างทาง ผ่านสายน้ำเชี่ยวกรากที่เขาต้องว่ายข้ามไป ผ่านป่าอันมืดมิดที่เขาต้องเดินผ่านไปมีอันตรายรอบด้าน ผ่านกลุ่มโจรที่พยายามปล้นเขา แต่เจ้าชายไม่เคยยอมแพ้ จนผ่านอุปสรรคนั้นมาได้ เจ้าชายจึงได้คิดทบทวนวางแผนว่า มังกรนั้นเป็นสัตว์ที่เกิดจากเวทมนต์ของพ่อมดจอมชั่วร้าย อาวุธที่จะต่อกรกับมันได้ต้องเป็นของวิเศษ เขาจึงเดินทางไปที่หุบเขาแห่งอัศวิน เพื่อค้นหาดาบของอัศวินชื่อดาบคาลิเบอร์ เป็นดาบวิเศษในตำนานซึ่งสามารถต่อสู้ได้กับทุกสิ่ง เมื่อถึงหุบเขาก็มีอัศวินนำดาบวิเศษมามอบให้ พร้อมทั้งกล่าวว่าเจ้าชายจงนำดาบวิเศษนี้ ไปเพื่อช่วยประชาชนด้วยเถิดเพราะท่านเป็นคนดี เราจึงนำมามอบให้ท่านไปต่อสู้กับมังกรและพ่อมด เมื่อได้ดาบคาลิเบอร์แล้วเขาจึงเดินต่อไปโดยมุ่งมั่นที่จะสังหารมังกร ในที่สุดเจ้าชายก็มาถึงถ้ำมังกร มังกรตัวใหญ่และน่ากลัวกว่าที่เขาจินตนาการไว้ แต่เจ้าชายไม่เกรงกลัว เขาชักดาบออกมาเข้าต่อสู้กับมังกรและพ่อมด การต่อสู้นั้นยาวนานและหนักหน่วง มังกรพ่นไฟใส่เจ้าชาย และเจ้าชายฟาดฟันดาบไปที่มังกรอย่างรุนแรง ในที่สุดมังกรและพ่อมดก็ล้มลงกับพื้น เจ้าชายสามารถสังหารพ่อมดและมังกรจนได้ เจ้าชายได้พาเจ้าหญิงกลับมาที่เมืองคาตาลัน เจ้าเมืองได้จัดงานเฉลิมฉลองต้อนรับอย่างสมเกียรติ และทำตามสัญญาตามที่ประกาศไว้ว่า จะให้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิง และได้สมบัติมหาศาล และต่อมาเขาก็ได้ใช้ชีวิตสร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับเจ้าหญิง อย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งสำคัญของคนเราคือต้องมีความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว และไม่มีความท้าทายใดจะยิ่งใหญ่เกินไปหากคุณไม่ยอมแพ้